ฮัลโหลนะฮะไม่ใช่นะครับนะฮะเขาเป็นคนไทยนี่แหละครับแต่หล่อครับนะยิ้มหน่อยสิเหมือนมีลักยิ้มอยู่นะฮะแต่ยังไม่เด่นเด่นชัดนะฮะฉะนั้นอยากจะให้ลักยิ้มบุ๋มเป็นเหมือนพี่แจ็คเลยเฮ้ย อ่าต้องมาเจาะเพิ่มนะฮะพี่แจ็คพี่แจ็คเจาะนะฮะใส่ใส่มาห้าปีครับนะฮะ เป็นนั่นนะดูแฟนพี่นะฮะนี่เดินไปดูแม่ค้าตรงนี้ก็ได้ที่เขาถอดนะฮะเป็นลักยิ้มนะฮะเนี่ยตรงนี้ขายเฟอร์นิเจอร์ตรงนี้นะฮะครับนะหนุ่มเสือคนนี้ครับติดตามพี่มาพอสมควรนะฮะมาจากไหน จากใต้เลยนะฮะจังหวัด นครศรีนครราชสีมานะฮะ นครศรีธรรมราชนะฮะมากับแฟนสาว น้องพี่สาวเลยนะฮะพี่ทำไมหน้าอ่อนมาสวยด้วยเอาให้สุดโชว์หน่อยเอ๊นะฮะอยากเป็นลักยิ้มนะสินะฮะเดี๋ยวมาเจาะกับพี่แจ็คนะฮะไม่กลัวครับไม่เจ็บนะฮะ การเจาะลักยิ้มนี่ดียังไงนะฮะรู้ป่ะพอเจาะไปแล้วเราจะเป็นคนที่สะอาดสองเท่าเลยเพราะเวลาช่องปากไม่สะอาดมันจะเน่าเข้าใจป่ะถ้าเราช่องปากไม่สะอาดเหม็นทุกวันอะตื่นมาเหม็นทุกวันไหม เหม็นทุกวันเลยตายแล้วนะฮะ นะฮะ เหรอนะฮะโอเคนะครับชื่ออะไร น้องหญิงนะฮะมาจากใต้เหมือนกันป่ะ อ๋อกำแพงเพชรนะฮะเอ้าอันนี้ขยายหูเนาะนะมาถึงคนนี้แล้วน้องเสื้อนะนครศรีธรรมราชเอ้าตามเขามาครับนะฮะ อ่าอย่าเกรงนะครับนะอย่าเกรงนะครับนะฮะ ครับสบายสบายครับนะฮะ ผ่อนคลายครับนะฮะ มันจะตืดนิดนึงแหละนะฮะเดี๋ยวรู้ดูว่ามันจะขาดไปแค่นั้นเองนะฮะโอ้ยสวยงามครับนะฮะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ โอเคครับเรียบร้อยครับสวยงามสวยงามฮะ คือเดี๋ยวพี่ดูให้ว่าตำแหน่งมันสวยงามไหมนะฮะโอ้ยชิบหายไอ้เสื้อนะฮะ ไอ้เสื้อตับตับตับมัน นะมีกดด้านหลังสักนิดนึงนะฮะเพื่อให้เนื้อมันลงเข้าไปลึกๆนะฮะ เราจะกลายเป็นคนสะอาดสองเท่าเลยอ่ะนะเวลาเรา เจาะแก้มนะโอ้คนนั้นเขารักษาดีมากที่ชมเชยครับนะฮะ ไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะฮะหันไปทางโน้นเนี่ยฮะไม่ต้องมาหันหน้าพี่ครับนะฮะแล้วก็นั่งคอตรงมันเมื่อยนะครับเสร็จแล้วแค่นี้เองนะฮะเสือบอกว่าเมื่อไหร่จะเสร็จพี่ผมรู้สึกว่าอ่าแสบๆหน่อยแล้วนะฮะเริ่มเจ็บแล้วนะฮะเสร็จแล้วครับน้องนะฮะเราจะรอกลับบ้านกันนะครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับนะฮะครับนะ อ้าวนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูกระจกครับน้องเสือครับ โอเคนะฮะครับอืมสวยงามนะครับเอ้า นะฮะก่อนจากกันยิ้มให้กล้องนะฮะแล้วก็บอกว่าเจ็บมากน้อยแค่ไหน อุ้ยเก่งจริงเลยบ๊ายบายนะฮะ